อรุณสวัสดิ์ท่านที่ตื่นนอนมาดูคลิปผมได้นะครับ นี่กับพบกับดิวอีกเช่นเคยนะครับผม แต่วันนี้เราไม่ได้อยู่ในเกม Roblox ที่เราคุ้นเคยกันในคลิปที่ผ่านๆมาครับ เพราะวันนี้เรามาอยู่กับเกม Steam เกมหนึ่งที่มันก็ไม่ใช่เกม Steam หรอก มันก็เป็น เกมที่อยู่ในเว็บ ฟรี ตอนแรกมันอยู่ Steam นะครับ ซึ่งเกมนั้นก็คือ Five Nights at Freddy's World นั่นเองคุณผู้ชม ก็เป็นเกม แนว Five Nights at Freddy's นะครับ โดยทำจาก ไม่ดิ โดยคนสร้างคือคุณสกอตคาร์ตันนะครับ ซึ่งเกมนี้จะแตกต่างกับ Five Nights at Freddy's ภาคอื่นตรงที่ปกติเราจะอยู่ในห้องยามแล้วก็แบบ <laughs> มึงมาฝั่งไหนเปิดไฟไล่มันอย่างเงี้ยคุณผู้ชม อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็น แนว adventure ผจญภัย หาตัวละครฟาร์มเวล ตีมอน แล้วก็ปลดล็อกตัวละครหาจุดจบอย่างเงี้ยคุณผู้ชมประมาณนั้น ซึ่งก็ตามจริงเกมนี้ผมไปดูมา มันตามจริงตอนแรกมันเสียตังค์นะครับ แต่เกิดดราม่าตอนช่วงวางเกมใหม่ๆที่เกมไม่ตรงปกแล้วถูก Steam ออกจากเกมออกจากแอปไปเลย แล้วคุณสกอตคาร์ตันออกมาขอโทษ ก็เลยทำการให้เกมเป็นเกมฟรีคุณผู้ชมถือว่าก็ อย่างนั้นก็เป็นคำขอโทษที่ดีคุณผู้ชม แล้วก็คุณสกอตคาร์ตันเอาไปลงในเว็บนะครับ ให้โหลดฟรีหรือลงแบบใน Steam ไม่ได้แต่ต้องไปเข้าใน Steam DB มั้ง ไม่แน่ใจแต่ก็สามารถโหลดได้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูเพราะว่าผมก็อยากเล่นมานานแล้ว อย่างเช่น แบบผมตั้งแต่ประถมอย่างเงี้ยไม่ก็ม.ต้นเพราะผมดูอย่างเช่นช่องพี่แบงก์กาโมเกมเมอร์นี่ผมก็ดูมา ผมชอบมาก ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าสล็อตของเราก็จะมี แบบให้เลือก3อันนะครับ อันนี้ผมกดลองดูเฉยๆว่าเป็นยังไง ผมก็จะเอาสล็อต2กันเพราะอันนี้ผมกดลองดูไปเพราะก่อนหน้านี้เกิดปัญหานิดหน่อย อันนี้สล็อต2คุณผู้ชมก็จะมี new game continue นะครับผมก็จะกด new game มี data ไหมผมกดไปเอาเป็น adventure หรือแก้ไข party ผมก็จะ adventure นะครับ แล้วก็จะมาเล่นธรรมดา โหมดอะไร normal <laughs> โหมด normal นะคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าเมนู แรกนะครับ ที่รวมตัวละครแบบให้เลือกนะครับ ก็จะมี8ตัวให้เราเล่น จะมีเฟรดดี้ บอนนี่ ชิกะ ฟ็อกซี่ ทอยบอนนี่ ทอยชิกะ ทอยเฟรดดี้ แล้วก็แมงเกิลนะครับก็จะเป็น4ตัวให้เราเล่น จะจัดเป็นตี้นะครับ แล้วก็ไปตีมอนผมก็มีแล้วกดดอนไปเลยก็คือทำต่อแหละ เอ้ย คุณรู้ว่าคุณต้องรู้สึก ที่กำลังจะออกไปและพูดคุยกับโล เดี๋ยวผมขึ้นซับให้แล้วกัน แล้วก็จะมีบางสิ่งที่มันอาจจะผิดพลาดในวันนี้แย่มาก ไม่ใช่ทั้งหมดที่ดีใน Animatronic Village หมู่บ้าน Animatronic ใช่ไหมถ้าผมเข้าใจ Village ธุรกิจพวกเราทำงานที่นั่น ซึ่งเป็นสถานที่ที่ มีผิดพลาด และก็ มี โร นั้น around อันนี้ผมไม่รู้แต่ผมจะตรงดำๆเนี่ยผมจะเขียนซับไว้ โอ้หวัดดี เองเป็นอะไรนะ Golden Freddy เออใช่ แล้วเราเป็นหัวหน้าทีม Freddy พวกเราไม่สามารถ ในสถานการณ์นี้ได้ มีบางอย่างที่แย่ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนใน Flipside เหรอ นั่นแหละเดี๋ยวแปล ไปดูเถอะว่าพวกเราสามารถหาอะไรบ้าง แล้วก็ระวังตัวด้วย เพราะว่า มันจะมีอะไรนะ ไม้ตัดเหรอ wood cutting ตัดไม้ auto chopper มันจะเอาแต่คุณ จะไม่ แต่คุณจะไม่เชื่อฉัน ฮะ เดี๋ยวยังอ่านไม่จบ เดี๋ยว Golden Freddy ยังไม่อ่านไม่จบไอ้แม่ย้อยยังอ่านไม่จบ อ้าวเฮ้ย โอ้ Toy Bonnie something new มีบางสิ่งใหม่ โอ้แล้วเกมค้างไปเลย มันก็น่าจะกำลังโหลดคุณผู้ชมเพราะโอ้นี่ไงคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นหน้าเมนูนะครับ อันนี้ เป็นหน้าเมนูดิเป็นหน้าใน map นะครับ ซึ่งผมว่าสวยนะส่วนตัวผมว่าสวยอยู่ ไม่เหมือนกับตอนแรกที่วางเกมใหม่ที่มีดราม่าว่าเป็น2 8 บิตเลยเออ แล้วก็จะมีอะไรบ้างไหนดูซิ มีจัดปาร์ตี้ ตอนนี้เป็นปาร์ตี้นะครับ แล้วผมกด done เราก็จะโหลดนี่อะไรเนี่ย วิน เขาเรียก Withered Freddy เออน่าจะอ่านว่า Withered Freddy เพราะพวกเราต้องการมากกว่าหนึ่ง ฮะ น่ากลัวอยู่นะ Withered Freddy แต่อย่างน้อยเกมนี้ก็ไม่มีjump scare คุณผู้ชมเพราะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องกลัว ก็จะมีอะไรอีกมีชิป อันนี้เป็นของนะครับ มีบอกอยู่ แต่ Withered Bonnie look into my eye มองเข้าไปที่ตาฉัน ใช่ เองไม่มีหน้ากาก เองมีแค่ตา แล้วก็ปากด้านล่างอ่ะ โคตร sad เลย แป๊บนึง แล้วก็มีอะไรอีก ผมก็ไม่เคยเล่นจริงๆ เคยให้ดู แล้วก็มี bike มี save อันนี้เป็นน่าจะเป็น save นะครับ แบบว่าเออเรา save ตอนนี้ มีนก ในแผนที่อันนี้ก็จะอะไร Fredbear Hill เหรอ หมู่บ้าน ไหนดูสิ นี่อะไรอ่ะ นั่นนี่ตังเหรอ กด Tab ในการดู to view map อ๋อ โอ้โห map ใหญ่จัดเลย โอ้โห หลาย EP แน่คุณผู้ชมดูทรงแล้ว เดี๋ยวผมต้องดูก่อน มันเล่นยังไง แล้วมัน อันนี้อะไรเนี่ย ตัง แล้วเองเป็นใคร คุยได้ไหม อ๋อ อันนี้ welcome to men and ไม่ อันนี้ endo men mendo enduro upgrade ใช้โทเค็นในการซื้อ ผมมี60ซื้อไม่ได้ ดันออกมา ชิกะ เลสอีส แล้วปัญหาคือตอนกดดันออกมาก็ใช้เวลาโหลดนิดนึง อย่าง sad ไม่เป็นไร ไหนดูสิอ่ะ และนี่อะไร เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอ่ะเอามาค้างอ๋ออ๋ออ๋อมันเดินไม่ได้ อันนี้อะไรเอ่ย ผึ้ง มี welcome to Robis Beach Shop ก็คือได้เป็นซื้อผึ้งนะผู้ชม อะไรอ่ะ พวกนี้มันจะ shot at enemy อ๋อโจมตีศัตรูด้วยไอเหล็กในของมันครับ ก็โอเคแหละ ซื้อมาเลย 25 นี่ใส่ตัวแรกเลย <laughs> Endo 2.20 มันไม่ได้น่ารัก แต่ก็มีประโยชน์ แต่มีประโยชน์มากเลย เริ่มมาผมก็ซื้อของเลย <laughs> แล้วอันนี้อะไรอ่ะ โอ้โอ้นี่ไงคุณผู้ชมนี่นี่นี่มันจะเป็นแบบturn-based นะคุณผู้ชมแนว turn-based อันนี้อะไรอ่ะคัพเค้กคืออะไร อ๋อยูเลือดเหรอ แล้วเนี่ยอะไร bite กัด jump scare เสียงเป็นอย่างจังเลย หัวแตก พิซซ่าเวิล C เป็น L E R อันนี้อะไรปาร์ตี้ ตายแล้วผู้ชม ได้อ๋อจะได้เลเวลแล้วก็ได้โทเค็นนะครับผม fast token แป๊บนึงผมเบาเสียงเกมอีกนิดนึง รู้สึกว่าเสียงเกมจะดังไปหน่อย โอเคคุณผู้ชม อาจจะพอได้แล้ว แล้วคุณนางเนี่ยอ๋อคุณนางก็ขายผึ้งอ่ะลืมคุณนางขายผึ้ง เพิ่งออกมาทอยชิกะ แล้วก็คุณผู้ชมจะเห็นข้างล่างนะครับที่ว่ามีสวิตช์ก็คือเปลี่ยนอีกทีมหนึ่งอันนี้เป็นทีมภาคแรกไออันนี้เป็นทีมภาคสอง เดี๋ยวผมดูก่อนเพราะว่าเราอันนี้ครั้งแรกก็อาจจะดูเล่นงงๆนะคุณผู้ชม อันนี้อะไรอ่ะ สวัสดี Balloon Boy Welcome to Dip Dip อ๋อไม่ใช่ Balloon Boy Dip Dip Fishing Hole Drop your fishing deep deep as you can for princess get to the อ๋อเหมือนจะ ตกของคุณผู้ชม แต่ประมาณว่าอะไรนะ แบบว่าตกหาของครับ ได้ของที่อยู่ล่างสุดก็จะได้100 fast token โอเค อุ๊ยแจ็คโอบอนนี่ not can not cannot but live here โอเคคุณผู้ชม อันนี้ เอ้ามาอีกแล้ว มีอะไรบ้าง อันนี้ Happy Jam buff อ๋อ hook โอ้อันนี้อะไรปลาไม้อ๋อแล้วนี่คือ ชิกะจะเป็น buff ส่วนใหญ่นะครับผู้ชมชิกะเป็นตัว support อยู่นี่เอง ตาย ดูอัพเลย เฮ้ยแต่ผมว่าผมชอบแอนิเมชันอยู่นะ เก็บปุ๊บเนี่ยอีกแล้วอ๋อ yes sir ไหนผมทำอะไรได้บ้าง ไปเก็บของกันสำรวจ map อันนี้มันปลดล็อกไปอีกอันนึงเอา มาไม่ขาดคำเลย ตาเลยชื่อเอลดี ฮอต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 สไปเหรอปลาไม้ไปตาย ทีมผมใช้แต่ทีมแรกนี่คุณผู้ชมยังไม่ได้ใช้ทีม2เลย อันนี้อะไรอ่ะ เข้าไปได้ไหมบ้างในการสำรวจนะครับผู้ชมอ่ะไหนก็ได้ไปว่าไง เฮ้ยฉันคิดว่าฉันหา อะไรสักอย่างที่เป็นต้นเหตุแล้วดู ข้างหลังคุณสิมีต้นไม้ที่มันเกิดกริชบั๊ก ฉันไม่รู้หรอกว่ามัน เป็นตอนไหนแต่ฉันจะบอกคุณว่ามัน อาจจะเป็นสถานที่ปลอดภัย และ มีปัญหาพวกเราสามารถแก้มันได้ เมื่อเราถ้ามันจะเป็น บางสิ่งที่ เพราะมัน Object right เหมือนมันจะพังนะคุณผู้ชมมันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าต้นไม้เนี่ยมันเกิดกรีดนะครับแล้วเราสามารถเข้าไปได้มั้งไม่แน่ใจ แต่ฉันคิดว่าเราสามารถใช้ไอเนี่ยในการไปสถานที่ต่างๆที่เราไม่เคยไปมาก่อนคุณสามารถไปและหาได้ดันโอเคบอนนี่เจมส์ไม่เป็นไร ว้าว ว้าวโอ้ hell no โอ้ว้าว ไปมั่วเลยตอนนี้ผมไปมั่วเลย อันนี้อะไรสีส้ม Spring Trap คือที่ in people น่ารักเลยฆ่าคนอื่นเองอะไรตัวร้ายเลย Spring Trap แล้วผมไปที่ไหนเนี่ยผมลืมคิดผมไปไหนเนี่ย อ่ะ ผมกลับมานี่เหรอ เอ้า เฮ้ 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 อ๋ออ๋อบักบักบัก อ๋อ แฟนแจม พิซซ่าเว คัพเค้ก จำแก เร็ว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 ใครก็ได้สักคนหนึ่งเร็วเร็วเร็ว ไปพิซซ่าเวอีกรอบหนึ่ง แฟนแจม คัพเค้ก เลือดไป ฮุบ ไม่ตายสลับทีมเลย สิ่งบล็อก คัพเค้ก วอเตอร์ฟอล กูแรงอยู่ทำไปเล่น Yes sir คุณผู้ชม แล้วผมไปไหนได้บ้างเนี่ย ผมไปไหนต่อดีข้างล่างแล้วกันตรงนี้มีอะไรไหม นี่หน่วยตรงนี้จะไปได้ แล้วผมต้องทำยังไงต่อ แล้วผมจะปลดล็อกตัวละครไงผมเพิ่งนึกออกแล้วผมจะปลดล็อกตัวละครยังไงเนี่ยฮอตชีส บาร์แจม ปลาไม้ไป แตก คัพเค้กเลือดไป กาวแฟตโทเค็นแพ้โทเค็น อันนี้คือ สวัสดีคุณนางคุณนางขายอะไรเนี่ย อ๋อเป็นที่ฮิวเลือดแล้วผมขาด อีกแค่1 บาทผมนี่แซดเลย เดี๋ยวผม ก็คือเหมือนจะฮิวเลือดนะครับผู้ชม วิชเลตฟ็อกซี่ เป็นฟ็อกซี่ก็เป็นฟ็อกซี่ปกติแต่ มอยาก มันหมายความว่าไง ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ FPS เกมนี้ผมก็ไม่แหลกนะ อันนี้ผมไปยังไงเนี่ย เอ๊ะนี่อะไร พูดไม่ทันขาดคำเลย บาสแจม พิซซ่าเว้ย ฮุก คัพเค้กหิวเลือดไปชิกะ ทำดี ตีมันพึ่งตีมัน พิซซ่า ตาย80 PG นั่นผมเดี๋ยวค่อยไปซื้อ เลือดไม่เต็มด้วย นี่คืออะไร อ๋อ ชิปใหม่ ไหนดูสิ ทำให้ตอนที่คุณเริ่มต่อสู้คุณจะมีความเร็วมากกว่า ไอ้ผมไปยังไงอะ ไปไม่ได้ฉันว่าต้องเคลียร์บอสอย่างเดียวอะดิ ลองดูไหม มาเลย บัฟดำ ไป จำแก ปลาไหม อุ้ยมันเจ็บอยู่นะมันเจ็บอยู่นะมันเล่นแรงอยู่นะ คัพเค้กหิวเลือด ไปเลย มันตัวเดียว ปลาไหมตายออโต้ โอ้เสียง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  เว้ยเว้ยเอาเอาเอาโอ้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  โอเคคุณผู้ชมได้แล้วเราชนะไอตัวเมื่อกี้นะคุณผู้ชมได้ชิปใหม่ ใส่เลยอะไรอ่ะ Stronger จะทำให้ damage ในการต่อสู้กับเราเยอะขึ้น ไอภาพกริชนั่น มันจะพาผมไปไหนกันแน่ แสดงว่าอันแรกผมไปแล้วมันแสดงว่ามันกลับมาผมต้องไปที่หนึ่ง ปึ๊บปึ๊บกริช ภาพมันดูลายลายอยู่นะวิมัน8 บิตไม่ก็อะไรสักอย่างอะ ดูไม่ออกสีส้มไม่เอาแล้วกัน ไม่ดิวไม่ไปละ อันนี้คืออะไรลงล่าง อ๋อมีส้มอีกอันนึงอ่ะแจ็คโอบอนนี่ อันนี้อ่านไปแล้ว อันนี้มันที่สองนะคุณผู้ชมที่เรา warp ได้ไปอันอีกที่หนึ่งดูที่ผม warp ไปไหน โอ้ยมาแล้ว save เลยโอ้เบเบ้ไม่ใช่อะไร yes sir เอาเยี่ยมคุณทำมันได้ battle ข้างหลังคุณมันคุณจะทำให้เคลียร์ของที่ผ่านมา เพื่อคุณยาวขึ้นฉันคิดว่า น่าจะมีสัตว์ประหลาดอีกมากมายที่อยู่ข้างในนั้นและมีเอฟเฟกต์ knock some to them to what the ต้องหา บลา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  คิด object แล้วก็ โอเค ฟันเอ้ย Phantom ฟันจะฟันไทม์อีกเดียว Phantom ชิกะ ว้าวปลดล็อกด่านใหม่คุณผู้ชม ก็คงอาจจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ part แรกสำหรับไอ้ Five Nights at Freddy's World นะครับเราก็ปลดล็อก World ที่2มาแล้วนะครับ ก็ถือว่าดีแล้วเพราะว่าอย่างไรก็ใช้เวลาอยู่กว่าจะมาปลดล็อกเพราะว่าผมก็ยังเล่นไม่เป็นด้วยนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ใครอยากให้ผมเล่น map อื่นอะไร หรือเกมอื่นหรืออะไรยังไงก็บอกผมได้นะครับ งั้นเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ See you again next time every day ครับผม